กินวันนี้เลยนะ มาเหลือหนึ่งบ้านสุดท้ายมาเลยแม่มาเลย หนึ่งบ้านสุดท้ายเร็วขอหนึ่งบ้านสุดท้ายช่วยหนูหน่อยไม่ได้เหรอ ฮะหนึ่งบ้านสุดท้ายช่วยกันหน่อยไม่ได้เหรอ ไม่ช่วยหนูกันหน่อยเลยเหรอแค่บ้านสุดท้ายบ้านเดียวเองอะทำหน้าน่าสงสารถุงหนึ่งมี4ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ400กรัม4ชิ้น400กรัมค่ะ แบบนี้เลยปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้เลยเป็นปลาสุกแล้ว 100% นะคะไปเลย ไป1870ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ แม่ช่วยหนูหน่อยไปเลย สั่งแล้วขอบคุณค่ะไปแม่ช่วยกันไปหนึ่งบ้านไป หนึ่งบ้านไปหนึ่งบ้านจบจบไปหนึ่งบ้านจบจบ หนึ่งบ้านจบจบสั่งไม่เป็นค่ะเสียงอ้อนน่ารักจังเอ้ยหนึ่งบ้านแม่ไป ขอขายของก่อนโอ้ไม่ได้ขายของมันไม่ได้นะ ไม่ได้ขายของมันไม่ได้นะชีวิตแม่ค้ามันต้องขายของ อะไรก็ไม่รู้แหละแต่ต้องขายของ โอ้ยไปแม่ไป แม่ไปช่วยกัน ช่วยกันนะช่วยกัน ช่วยลูกช่วยหลานด้วยไป ช่วยลูกช่วยหลาน <laughs> ตอนนี้ขึ้น210แล้วตอนนี้ขึ้น210ตอนนี้ขึ้น210ผู้ชายทักมาแล้ว เจอกันนะคะพรุ่งนี้เจอกัน <laughs> เดี๋ยวไปพูดกันนางดีๆหน่อยสงสารนาง เดี๋ยวสงสารนาง เดินทางดีๆนะ ขึ้นเครื่องแล้วบอกด้วย สงสารนาง <laughs> กดตะกร้าค่ะไปเร็ว ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ <laughs> ไป เนี่ยเวลาใครช่วยอุดหนุนของอะไม่ช่วยอุดหนุนกันนะปลาอินทรีแดดเดียวค่ะแม่ไปหนึ่งบ้านสุดท้ายไปเลยปลาอินทรีแดดเดียวหนึ่งบ้านสุดท้ายไปแม่ไปเลยสดวันสุดท้ายแล้วใช่ กดแล้วไงตะกร้าขึ้นแล้วถ้าอยู่ต่างประเทศมันไม่มีตะกร้านะคะสั่งแล้วค่ะรอกินขอบคุณพี่ผักกาดค่ะถ้าต่างประเทศมันจะไม่ขึ้นตะกร้านะแม่ไป ขอหนึ่งบ้านช่วยกันหน่อยไปเลยออร่าจับไป หนึ่งบ้านแยกย้ายไป ไป ถ้าอยู่ต่างประเทศมันจะไม่ขึ้นนะคะสองคนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะแม่ไป แม่ไป15 นาที15 นาทีเดี๋ยวลงไลน์ละ15 นาที ไป4 ชิ้นอย่างนี้เลยนะชิ้นใหญ่ๆ4 ชิ้นแบบนี้นะ ตามมาจากโพสต์สดโอ้คนกดไลค์เยอะมากคนกดไลค์50,000อ่ะ คนกดไลค์50,000แม่หนูงง แม่หนูงง คนกดไลค์50,000คนกดไลค์50,000 งงบางทีแพรก็งง 56,000 คอมเมนต์ฉ่ำคอมเมนต์ 1,200 ฉ่ำกดตะกร้านะคะ I love TikTok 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 กดตะกร้าค่ะ I love TikTok I love TikTok กดตะกร้าเลยค่ะ I love TikTok I love TikTok ฉ่ำกดตะกร้าเลยค่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วแม่มาแล้วช่วยกันเร็ว15 นาทีสุดท้าย แม่ขอคนไม่เล่น15 นาทีสุดท้าย I love TikTok TikTok น่ารัก I love TikTok ไปเลยค่ะแม่ ไป15 นาทีสุดท้าย ไปอินซีแดดเดียวไปโปรสละโสดโปรสละโสดใครที่เข้ามาแล้วอุดหนุนกันสักคนละออเดอร์มันจะไม่ได้เชียวหรือ อุดหนุนหน่อยกันไม่ได้เชียวหรือ มันขนาดนั้นเชียวหรือพรุ่งนี้กาแฟหมดแน่อ้าวรอดู นะคะไปอุดหนุนกันไม่ได้เชียวหรือ เราก็คนสยามเหมือนกัน จะอุดหนุนกันบ้างไม่ได้เชียวหรือ <laughs> เราก็ไม่ใช่ใครอื่น I love TikTok <laughs> ตามคนกำลังซื้อขอบคุณค่ะ ไปค่ะไปค่ะ I love TikTok I love TikTok I love TikTok กดตะกร้าค่ะแม่กดตะกร้าค่ะไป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  กดจ่ายตังตรงไหนมันจะมีให้ทำตามขั้นตอนนะคะไปจัดการเลย ทำตามขั้นตอนทำตามขั้นตอนเลยค่ะ I love TikTok I love TikTok พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงใช้หม้อไลฟ์น้ำมันอุ่นได้ไหมได้ค่ะพี่2แพ็คเรียบร้อยขอบคุณพี่อ้อยจิราพันธ์ค่ะกราบขอบพระคุณแทบเท้าพรุ่งนี้มาอุดหนุนกาแฟนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ผู้ชายมานั่งไลฟ์ด้วย พรุ่งนี้เอาผู้ชายมานั่งไลฟ์ขายกาแฟกัน ชีวิตต้องทำมาหากินนะ แต่เดี๋ยวจะต้องผู้ชายก็จะต้องถูกอบรมเยอะหน่อย นะ <laughs> อยากอยู่เงียบๆเพียงเราสองคนนะคะสะสางทุกเรื่อง อยากอยู่เงียบๆเพียงเราสองคน นะเพลงสิริพรต้องเข้าไปขึ้นฮอต227 <laughs> สั่งแล้วปลาอร่อยจ้าแม่มาเลยเร็วๆแม่กดตะกร้าหน่อยเดี๋ยวคำสั่งซื้อฉ่ำเลยเนี่ยแม่มาทำอะไรกันอยู่ คำสั่งซื้อฉ่ำถ้าใครจะให้ไลฟ์พรุ่งนี้ขอโปรสละโสดวันนี้คนละแพ็ค และเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์ให้ พรุ่งนี้ไลฟ์ให้เลยพรุ่งนี้ไลฟ์ให้จริง จริงอ่ะใครใจเนี่ยขอเนี่ยใครอยากให้ไลฟ์เนี่ยไปแค่กดสั่งปลาคนละ1ตะกร้าขอแค่1ตะกร้า พรุ่งนี้ไลฟ์ให้เดี๋ยวคุยเลยนั่งคุยอย่างเงี้ยเลยไลฟ์คุยเลยอ่ะ อยากจะถามอยากจะอะไรอ่ะเดี๋ยวมาหน้าไลฟ์เลย อีจิ๊บคนสวยสั่งเลยพี่จิ๊บขอบคุณค่ะ ไปพี่จิ๊บไปจบ ไม่พรุ่งนี้กาแฟอันนี้ปลาวันนี้ขายปลาแต่พรุ่งนี้ไม่ได้ขายปลา ไปช่วยก่อนเลยคนละ1ออเดอร์โปรสละโสดแม่มันชื่อว่าโปรสละโสด I love TikTok I love TikTok I love TikTok โปรสละโสดจ้ะแม่ไป ผู้โพสต์แล้วเดินทางดีๆ <laughs> มันไม่ตื่นนะ อีปกรณ์นะไป ไม่หลับลึก ไปค่ะไปเลยโปรสละโสดแม่จัดไปละแม่1แพ็คขอบคุณและสั่งและแม่ขอบคุณค่ะอันนี้จริงจังนะอันนี้จริงจังนะ ขอหน่อยไปใครอยากพรุ่งนี้ใครอยากให้ดิฉันเอาผู้ชายมาขึ้นไลฟ์ขอสั่งปลาโปรสละโสดคนละ1แพ็คแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยเนี่ยขอจิ้มเนี่ยไปจิ้มตะกร้าแค่คนละ1ไปโปรสละโสดจบไปอุดหนุนสักแพ็ค2แพ็ค ไปเนี่ยขึ้นฮอต237ละ ไป ทำไมไม่เห็นช่องน้องฟอร์ดเลยมันปิดกั้นหรือเปล่าคะ ไปละค่ะแม่เร็ว เจ้าสาวนอนดึกไม่ได้นะคะเดี๋ยวเจ้าสาวต้องไปนอนแล้ว <laughs> เจ้าสาวไม่ควรนอนดึกค่ะเดี๋ยวมันจะไม่เฟซ ไป ไป ไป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  ไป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  ไปแม่กดตะกร้าก่อนเลยแม่กดตะกร้าหรือยังเนี่ย แม่กดตะกร้ากันหรือยังเนี่ยขอคนละแพ็คเนี่ยปลาโปสละโสดปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่ทอดให้เสร็จพร้อมทาน ปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่ทอดให้เสร็จพร้อมทานวันนี้หน้าแจ่มใสมาก <laughs> ของแพรรี่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันจ้าขอบคุณสองคนกำลังสั่งซื้อแม่กดตะกร้าเลยเลยจิ้มตะกร้าให้แล้วออเดอร์สุดท้ายหรือยังคะแม่นี่ให้มันครบอันนี้เนี่ยพี่เนี่ยมันเห็นไหมมันขึ้นเนี่ยเห็นปะ เนี่ย1876เนี่ยมันเหลืออีกแค่24บ้านขออีกแค่24บ้าน อ่ะขอ24บ้านสุดท้ายไปจะไปละ24บ้านไปให้มันครบ 1,900 ออเดอร์ใน TikTok ขอ24บ้านสุดท้ายค่ะ อ่ะใครรักแพรรี่ใครอยากแบบร่วมยินดีโปรสละโสดวันสุดท้ายไป ไปโปรสละโสด ไปชื่อโปรสละโสด ขอหน่อย FC ที่แบบ support กันใครจะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ I love TikTok I love TikTok <laughs> ไปกดตะกร้าช่วยหนูหน่อยเร็วกดตะกร้าช่วยหนูหน่อยไปอย่าเพิ่งอะไรกันเยอะไป ไป ไปไปไปช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยไม่ได้ตื่นเต้นหรอกค่ะ ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นอะไรเลยตอนนี้แค่แบบอยากให้ทุกคนอ่ะช่วยอุดหนุน อยากให้ทุกคนแค่ช่วยอุดหนุนปลาสักคนละ1ออเดอร์จะตื่นเต้นมากถ้าแบบตะกร้าเต็มอะไรอย่างนี้ จะตื่นเต้นมากค่ะถ้าตะกร้าเต็มนะคะขอบคุณค่ะ ไปแม่ปักหมุดแล้วแม่ ไป ช่วยกันอะไรกันใดๆกันไปช่วยกันอะไรกันนะแม่นะวันนี้อย่านอนดึกนะแม่โอ้ยพรุ่งนี้งานกลางคืนนอนได้เต็มที่เลยขนาดเมื่อวานอะนอนประเกือบตี 4นะ แต่นอนเนี่ยโรงแรมเนี้ยนอนที่นอนแบบดูดวิญญาณมากที่นอนแบบนอนแบบเคลิ้มดีมากหลับแบบหลับเต็มอิ่มอะ เมื่อวานเหมือนจะป่วยด้วยนะนึกว่าจะป่วยแล้วชิบหายแล้วถ้าป่วยนี่จบเลยนะไม่สนุกเลยนะ ขับรถมามันเหมือนแบบ เรากินอันนี้ไงกินส้มตำอ่ะกลางคืนอ่ะแล้วก็นอน มันเหมือนเป็นแบบ นะมัน ของไม่ค่อยสดไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่ค่อยแบบสบายเนื้อสบายตัว เมื่อวานขับรถเข้ากรุงเทพรู้สึกแบบอะไรวะทำไมมันดูแบบครั่นเนื้อครั่นตัวจังวะ ก็แบบได้นอนตื่นมาหายตัวไม่ร้อนไม่เป็นไข้ไม่อะไรเลิศจบ ไปแม่แม่ช่วยหนูหน่อยแม่ขอบคุณค่ะ แม่ช่วยหนูหน่อย พรุ่งนี้เจอกันที่ไหนไม่บอกค่ะ แม่ช่วยกดตะกร้าก่อนแม่กดตะกร้าก่อน แม่กดตะกร้าก่อนไป กดตะกร้าก่อนเร็วอีก7 นาทีหนูไปจริงแล้วนะอีก7 นาทีไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอัดคลิปแป๊บนึงอัดคลิป ไปแม่ไป นึกว่าจะป่วยโหถ้าป่วยนี่แบบจบเลยนะ จริงนะมันครั่นเนื้อครั่นตัวแต่มันตัวไม่ร้อนหรอกเมื่อวานอ่ะรู้แต่มันไม่มันครั่นเนื้อครั่นตัวมันไม่สบายเนื้อสบายตัว พอได้นอน เลิศ ฉ่ำ ไม่ป่วยรอดตัวไป ไปค่ะแม่แม่ไปเลย แม่กดตะกร้าเลยค่ะแม่กดตะกร้าเลยขอบพระคุณค่ะ แม่กดตะกร้าได้เลยขอบพระคุณค่ะ แม่จ๋ากดตะกร้าเลยค่ะ กดตะกร้าเลยค่ะแม่แม่กดตะกร้าเลย ขอบพระคุณนะคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยนะคะใครจะ support ผู้หญิงหน่อยได้ไหมคะ ไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะไปค่ะโอ้ยใครอย่ามาพึ่งขายของอยู่ อย่ามาขึ้นไลฟ์ขึ้นอะไร ต่อไป PK ไม่ได้แล้วนะคะผู้ชายทุกคนก็จงรู้ไว้เลยนะคะถ้ามีแฟนแล้วดิฉันไม่ขึ้น PK กับใครนะคะ จบก็จงรู้กันไว้เลย <laughs> นะจบ กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเลยแม่เร็ว แม่อีก2บ้านแม่ขออีก2บ้าน แม่ขอ2บ้านสุดท้ายนี่มันได้นี่มันได้48บ้านขออีก2บ้านสุดท้ายค่ะ ขออีก2บ้านสุดท้ายใครจะ support ผู้หญิงคนนี้2บ้านสุดท้ายค่ะไป ขอ2บ้านสุดท้ายกดเลยค่ะขอ2คนสุดท้าย ขอ2คนสุดท้ายค่ะ2บ้านสุดท้ายไปแม่ แม่2บ้านสุดท้ายไปก่อนจากลากัน2บ้านสุดท้ายค่ะ2บ้านสุดท้าย แม่2บ้านสุดท้ายไป จ้ะก่อนจากลากัน จะลงไลฟ์แล้วแม่2บ้านสุดท้ายเร็ว support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะสองบ้านสุดท้าย ถ้าได้ก็คือกดมาเลยสองบ้านสุดท้ายจริงๆไปหนูไปละหนูไปของจริงสองบ้านสุดท้ายสั่งแล้วชำระแล้วค่ะขอบคุณค่ะหนึ่งบ้านสุดท้ายค่ะมา หนึ่งบ้านสุดท้ายมาเลยค่ะแม่มาหนึ่งบ้านสุดท้ายมา ให้มันรู้เรื่องกันไปซิว่ามันจะไม่มีคนอุดหนุนให้มันรู้ไป หนึ่งบ้านสุดท้ายจ้ะแม่ มาไหมจ๊ะ ไปค่ะไปค่ะหนึ่งบ้านสุดท้ายค่ะแม่มาเลย แม่มาเลยเร็ว แม่อย่ากอดอย่าให้อ่อมสิแม่หนึ่งบ้านสุดท้ายอะแม่ทำไมอ่อมจัง หนึ่งบ้านสุดท้ายทำไมมันอ่อมจังล่ะแม่มาเลยช่วยกันเร็ว หนึ่งบ้านสุดท้ายเร็วอ่อมจัง ไปเร็ว แม่เร็วหนึ่งบ้านสุดท้ายเร็วอย่าให้มันอ่อม900กว่าคนนะ ไม่มีน้ำใจเลยเหรอแม่4 นาทีไปแล้วนะ4 นาทีไปจริงแล้วนะ4 นาทีไปจริงแล้วนะ ไป ไปค่ะพี่ส้มเพิ่งตัดเหรอใช่เหรอคะแม่ จริงเหรอ จริงเหรอคะใช่เหรอคะ อย่าหลอกผู้หญิงคนนี้นะ <laughs> อย่าหลอกผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้สิ ไปค่ะแม่เร็วหนึ่งบ้านสุดท้ายเร็ว4 นาทีไปแล้วนะ หนึ่งบ้านสุดท้ายเร็วช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันกำลังกดสั่งเร็วๆช่วยกันช่วยกันช่วยกันเร็ว ช่วยกันเร็วเร็วเร็ว ช่วยกันเป็นบ้านสุดท้ายให้แพรหน่อย <laughs> ช่วยกันเป็นบ้านสุดท้ายให้แพรหน่อยพรุ่งนี้รอสั่งกาแฟขอบคุณค่ะ ช่วยกันเป็นบ้านสุดท้ายให้แพรหน่อยค่ะ แม่ช่วยกันเป็นบ้านสุดท้ายให้แพรหน่อยเร็ว ตั้ง900คนไม่มีแม่ยกเลยเหรอ ตั้ง900คนอ่ะไม่มีแม่ยกให้แพรเลยเหรอ แม่ยกไปไหนกันหมดอ่ะ ฉันไม่มีแม่ยกเลยเหรอฉันไม่มีแม่ยกเลยเหรอ <laughs> บ้านสุดท้ายอ่ะไป3 นาทีนะคะ3 นาทีลงไลน์แล้วนะ ฉันจะไม่มีแม่ยกกับเขาเลยเหรอให้มันรู้ไปสิ ใครจะไม่เป็นฉันจะไม่มีแม่ยกเลยเหรอฉันจะไม่มีแม่ยกเลยเหรอ แม่ยกอกหักตายห่าแล้วอกหักทำไม แม่ยกก็คือคนที่ต้องหวังดีกับเราสิ คนที่ต้องหวังดีกับเรา support เราเพิ่งลองสั่งครั้งแรก ครบแล้วหนึ่งบ้านสุดท้ายค่ะ มันเหลืออีก3 นาทีเนี่ยหนึ่งบ้านสุดท้ายกดมาเถอะไป3 นาทีก็ให้มันคุ้มค่า <laughs> หนึ่งบ้านสุดท้ายกับ3 นาทีกดไปเถอะ กดไปเถอะ กดไปเถอะแม่อย่าไปคิดเยอะ การได้อุดหนุนการได้ support คนอื่นเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีงาม2 นาทีก็จะไปแล้วเนี่ย ยกไปจนตอนนี้จะมีคลิปแล้วแม่ ไป ไปไปไปนี่นี่นี่ ไปค่ะมือไม้อ่อนแรง399ค่ะแม่399เท่านั้นเอง นี่เดี๋ยวจะไป อัดคลิปบ้านฟ้าเนี่ยที่ลงไปนี่ไม่ใช่จะอะไร ไปค่ะแม่ แม่แม่แม่คุณแม่จ๋าช่วยหนูหน่อย คุณแม่จ๋าช่วยหนูหน่อย ไปค่ะ ไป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  พรุ่งนี้ไม่ไลฟ์แล้วไม่มีคนช่วยอุดหนุนปลาเลยไม่ไลฟ์แล้วเปลี่ยนใจ ที่แรกว่าจะไลฟ์ไม่ไลฟ์แล้วให้ช่วยกดปลาก็ไม่ช่วยกด ให้ช่วยกดปลาก็ไม่ช่วยกด ไม่ไลฟ์แล้วอยู่ในตู้เย็นได้2 อาทิตย์นะคะพี่ค่ะ ให้ช่วยกดปลาก็ไม่กดไม่ไลฟ์ไม่เลยละพอจบ สั่งแล้วโอนแล้วขอบคุณค่ะ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจละ ไม่ลงไม่ไลฟ์มาละ จบ <laughs> ใครจะ support ผู้หญิงคนนี้บ้างคะ ใครอยากจะ support ผู้หญิงคนนี้บ้างคะ ไปเร็วแม่ ให้มันไวๆ อุดหนุนแล้วนะต้องไลฟ์เอาเหรอคะ โอเค สั่งไปแล้วค่ะโอเคค่ะ ไปแล้ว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 กดเลยกดเลยกดเลย กดเลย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  แม่กดหน่อยตี900 กว่าคนนะแม่ ช่วยเป็นบ้านสุดท้ายให้แพรหน่อยได้ไหม ช่วยเป็นบ้านสุดท้ายให้แพรหน่อยได้ไหมกดตะกร้าหน่อยได้ไหมคะ มีใครอยากจะกดตะกร้าอีกไหมคะ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะมีใครจะช่วยแพรไหมคะ ไม่มีแล้วจริงๆเหรอคะอุ้ย6 คนกำลังซื้อ ไว้6 คน6 คนกำลังซื้อขอให้กดจริงนะคะ6 คนน่ะกดตะกร้าเลยค่ะ กดตะกร้าเลยค่ะปักหมุดให้แล้วกดตะกร้าเลยค่ะแม่กดตะกร้าเลย ไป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  แพร100 บ้าน ไม่ได้หรอกวันนี้100 บ้านน่ะ ไม่ได้ค่ะแทนตัวเองว่าแพรน่ารักจังสวัสดีครับอาจารย์เอา ใครมาเรียกฉันอาจารย์อีกอะไลน์นะคะอยากสั่งอะทำไม่เป็น แม่เร็วคนละบ้านคนละบ้านเนี่ย ได้ได้ได้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมีพี่คนนึงบอกได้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 ไปเร็วดิปักหมุดปักหมุดนี่ปักหมุดแล้ว ปักหมุดแล้วเร็วหมุดขึ้นแล้วหมุดขึ้นแล้วแม่หมุดขึ้นแล้วเร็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 ว กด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  กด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 นาทีทองนาทีทองนาทีทองกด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  หมายถึงกดตะกร้านะคะไม่ใช่เคาะจอ <laughs> หมายถึงกดตะกร้านะคะแม่ไม่ได้เคาะจอนะแม่นะ ไปเลยแม่เลยเร็ว ฟอร์ดมันแท็กอะไรของมันเนี่ย ไปค่ะ เขากดเขาใส่เพลง
นี้มีแฟนดีๆ เธอยังไม่มีให้ฉันไปเป็นของเธอได้ไหม
ผู้ชายลงเพลง
โอกาสดีๆอย่างนี้มีปีละครั้ง
ผู้ชายลงเพลง
เดียวไม่ทัน
แรง
แล้วเธอจะกอดใคร เธอเกิดว่าเหงาขึ้นมาทำไงล่ะคืนนี้
ผู้ชายลงเพลงฉ่ำในอจอ ลงเพลงถึงเรา
ไปอยู่ไปเศร้าเข้าสู้มาตัดตัวเมื่อรักเข้ามาทัก วันวาเลนไทน์ปีนี้มีแฟนที่ดีหรือยัง เธอ วาเลนไทน์ปีนี้มีแฟนดีๆหรือยังเธอยังไม่มีให้ฉันไปเป็นของเธอได้ไหม โอกาสดีๆอย่างนี้มีปีละครั้งจะช้าเดียวไม่
แรง ผู้ชายแรงมาก ผู้ชายเปิดตัวฉ่ำแล้วผู้ชายเปิดตัวฉ่ำ <laughs> คุณแพรรี่น่ารักมากขอบคุณค่ะ นะคะ แม่อีกสองบ้านเร็ว แม่หนูขออีกสองบ้านสุดท้ายไป ไปแม่อีกสองบ้าน อีกสองบ้านสุดท้ายไปแม่ แม่จิ้มเลยจิ้ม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 แล้วนาทีทองแล้ว เร็ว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  แม่เร็ว แม่เร็ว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  โหไม่ช่วยกันกดตะกร้าเลยอ่ะแม่ แม่ไม่ช่วยกันกดตะกร้าเลยอ่ะ ไม่ช่วยกันกดตะกร้าเลยอ่ะแม่ นอยแล้วนะ แม่ไม่ช่วยแพรเลยอ่ะแพรขายของอยู่แม่ <laughs> แม่ไม่ช่วยแพรเลยเหรอ แม่ไม่รักแพรเหรอ ก่อนจะตื่นเต้นช่วยกดตะกร้าปลาก่อนนะคะ <laughs> ก่อนแม่จะตื่นเต้นแม่ช่วยกดตะกร้าปลาก่อนได้ไหมคะแม่ไปเลย พรุ่งนี้จะได้เจอน้องฟอร์ดเหรอคะพี่แพรรี่ใช่ค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ มันก็ ดีมีทั้งดีมีทั้งไม่ดีนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ โอนแล้วค่ะสองขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะแม่แม่ขอบพระคุณค่ะ แม่ขอบพระคุณค่ะ โอ้ยฉันก็ขายได้เหมือนกันนะเนี่ย คนก็ เนี่ยอยากให้มันได้1,001อันเนี้ย แต่ว่าก็เหนื่อยแล้วอะ ออเดอร์ฉ่ำแล้ว <laughs> ช่วยหน่อยช่วยสั่งปลาหน่อยแม่ ช่วยสั่งปลาหน่อยแต่ก็ขายฉ่ำ ช่วยหนูสั่งปลาหน่อยขอบคุณค่ะ ช่วยหนูสั่งปลาหน่อยขอบคุณนะคะ ไปค่ะ ต้องเป็นปลาหวานเป็นปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานค่ะ เป็นปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะแม่ แม่ช่วยหนูหน่อย แม่ค่ะ900คนน่ะแม่แม่ไม่จิ้มตะกร้าให้หนูเลยเหรอแม่ หนูขอแค่คนละบ้านน่ะแม่ทำไมแม่ใจจืดใจดำกับหนูกันจังเลย เนี่ยแม่กดให้หนูหน่อยสิแม่หนูปักหมุดแล้วขึ้นฮอต290แล้วแม่แม่หนูปักหมุดแล้วแม่ แม่จ๋า แม่หนูปักหมุดแล้วแม่ แม่จ๋าจิ้มเลยค่ะแม่จิ้มจ่ายจบจ้ะแม่ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทาน ปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่ค่ะพร้อมรับประทาน นะคะทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมรับประทานทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน ปลาอินทรีแดดเดียวนะคะปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่ค่ะทอดให้เสร็จพร้อมรับประทาน นะคะแม่ไปเลยค่ะสองคนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะแม่ ไปเลยค่ะแม่ไปเลยจ้าไปเลยค่ะไปเลยค่ะ แม่ค่ะเดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณนะคะแม่ แม่จิ้มเลยแม่แม่จิ้มเลยไปขอคนละออเดอร์ไป900ท่านเนี่ยขอคนละ1ออเดอร์ไปแม่จิ้มเลย จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลยจ้ะแม่ จิ้มเลย จิ้มเลยจ้าจิ้มเลยจ้า อุ้ยคำสั่งซื้อใหม่มาแล้วขอบคุณค่ะ คำสั่งซื้อใหม่มาแล้วขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะแม่คำสั่งซื้อใหม่มาแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ support กัน ปักหมุดแล้วนะแม่แม่จิ้มเลย อีก3 นาทีไปจริงแล้วเพราะว่าจะต้องไปอันนี้ ไปลงคลิปในบ้านฟ้าหน่อยไปขายโปรในบ้านฟ้าหน่อย เห็นอย่างนี้แต่ขยันนะคะขายของชำ นะคะสวัสดีค่ะแม่แดงสวัสดีทุกคนนะคะ ไปเลยค่ะ ไปค่ะ นะคะขอบคุณค่ะ ไปค่ะ แม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่ขอบคุณนะคะ ไปแม่แม่จ๋าจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วจ้าขอบคุณค่ะโอ้ยเลิศนะ จ่ายเรียบร้อยแล้วด้วยขอบคุณค่ะแม่ แม่มีใครจะซื้ออีกไหมแม่ใครสั่งแล้วพี่ว่าสั่งแล้วมาเร็วแม่มีใครจะสั่งซื้ออีกไหม มีใครจะสั่งซื้ออีกไหม ไม่มีงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะหนูไปแล้วนะ หนูไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะหนูไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวดูก่อนว่าดึกไม่ดึก แต่ว่าหนู